แม่น้อยสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ใกล้มือแล้วมาตามมื้อนั้นโทรมาแม่น้อยว่าอยู่ขอนแก่นไปเยี่ยมผู้ใดก็แม่เขาโรงพยาบาลค่ะ
ไปเยี่ยมลุง
ลุงเขาโรงพยาบาลพวกหนูก็เลยว่าเลื่อนไป
เยี่ยมลุงอยู่โรงพยาบาลศรีนครินทร์ จ้า
มือใกล้ๆมือเลขออกยังไปมันจังขังสั่นเลยพากันมา เลขธูปปู่งวดที่ผ่านมานนทิยามาขอสัมภาษณ์เนาะให้
จ้า
37เนาะแม่เนาะให้ 37ออก36 ใกล้คักอยู่
จ้า จ้า ไก่ค่ะก็ว่าฝันเห็นรถนำก็ยังซื้อบ่ถูกอยู่
บ่ซื้อบ่ขึ้นบ่ลง มันมีอยู่ในหันเนาะ
เขาทะเบียนรถเนาะทุกโตเลย
แล้วงวดนี้ ขอปู่เพิ่นให้บ่แม่เลขธูปเพิ่นให้คือเก่าบ่
เลขตัวเพิ่นก็ให้109
อ้าวคือไปเข้าเลขดังเนาะบัดพี่น้องเอา
109มาเป็นตาหาซื้อยาก
109เลขธูปปู่พญานาคของแม่น้อยนี่ ต้องตัดเด้อพี่น้อง นะคะ ปู่พญานาค
อันฝันก็ฝันเป็นตาหน่ายฝันไปทั่วไปที
ต้องตัด 10 09
19
19 19บอกตรงๆเด้อเลขดัง
อืม
ได้
<laughs> แม่เอ้ย
ดังมาทุกโต
ดังเมดทุกโตคันออกนี่ก็แสดงว่า
อ่า
เราฝันบ่แม่ฝันบ่
ฝัน ฝันแต่ว่ามันคืออันเป็นแต่อยากอายเว้าแท้เนาะ
บ่เว้าก็เว้าแต่ตัวเลขก็ได้
เนาะ
ได้ยินข่าวว่าลูกสาวฝันลูกสาวกับแม่นคือกันลูกสาวฝันว่าจังไดแม่
อันลูกสาวฝันว่าเห็นอันเห็นพญานาค
ค่ะ
อันองค์น้อยๆสององค์
ค่ะ
บัดนี้อันกำลังเพิ่นกำลังสิมาหาบัดนี้เพิ่นตายพะนะแล้วเป็นคือจังมีไฟเห็นพุ่งใส่แล้วตายพะนะ
ผู้ใดตาย
พญานาคสององค์น้อยๆว่าซั่นจักสิตีว่าจั่งใด
อ้าว ก็บ่07 09บ่
เนาะก็คิดพ้อตั้งแต่
พญานาคเพิ่นก็เป็น 7เป็น9
07 นั่น 720ไปจั่งซั้นติส
บ่ค่ะ
องอันเนาะสององค์
เราผู้เพิ่นฝันเพิ่นตีตัวใดแม่
ตีบ่เป็นโทรมาให้แม่ฟังเสย แม่ตีเบิ่งแม่ว่าซั่นฝันส่ำนี้ล่ะว่าซั่น
พญานาคสององค์
สององค์ว่าเพิ่นกำลังจะสิมาหาองค์น้อยๆบัดสิมาหา
เพิ่นลอยน้ำมาบ่แม่
ก็สิบ่เป็นลอยมาน้ำพื้นมันหยังเดียว <laughs> บ่รู้จัก
ลอยมาแล้วตาย
จ้าก็เลยมีอันนี้หยังละไฟพุ่งใส่จั่งใดล่ะก็เลยตายว่าซั่น จักสิตีจั่งใด
คำว่าใต้กับศูนย์มาหนักมากกับสองตัวกับสอง02
7 720ไปจั่งซี้ล่ะเนาะ
อืม สามตัว 720
7 7 720 702เนาะ
แล้วก็อันหนึ่งก็50เด้อก็สิเว้าหลายก็หลายเนาะความฝันเนาะ
50มาแตไสแม่
ไม่เป็นนี้ยังกันนะ
50ก็ฝันว่าน้องศูนย์น่ะนะ
อืม
ศูนย์น่ะไล่ฆ่าคน อันบาเดียวเพิ่นจะเรียงมาฝันว่าอัน จับของผู้ชายเนาะย่างไป
จ้า
เพิ่นถิ่มอยู่ว่าซั่นว่า ถิ่มอยู่อันเฮาเดี๋ยวเห็นแต่น้อยๆส่ำนิ้วมือไปเฮาจับขึ้นมาบ่ทันต่อแขน
จ้า อื
จักสิตีจั่งใด
ม 56เหรอแม่
จักก็ตี15 16แหม
อืมแม่ตี 15 16
แต่กี้เคยตีเนาะแต่กี้เคยตีของพระยายเกณฑ์ล่ะฝันว่าจับของเรา บัดนี้บัดออก15แหม
อืมเคยฝันแบบนั้นออก
เคยฝันมาแล้ว
จ้า
15 แม่เลยตีได้15
จ้า
16
แม่นได้ตี15 16กันล่ะ
แล้วฝันว่าศูนย์ให้ไผก็เลยตี05นี่
ฝันว่าน้องชาย
อ๋อศูนย์ให้น้องชาย
ศูนย์ จ้าว่าศูนย์มันอีหยังน้องชายได้ศูนย์น่ะนะ
อ๋อเพิ่นศูนย์
ศูนย์น่ะแล่นว่าซั่น อยู่อั่นบ้านล่ะอยู่เทิงบ้านนั่นล่ะบ้านหลังเก่าบ้านเลขที่ก็42
จ้ะ
อืม
คนละแล่นขึ้นไปนำว่าซั่นคนหลายๆศูนย์อีหยังศูนย์คักศูนย์แน่
ไปศูนย์หานี่ซื้อแล้วบ่เนาะ
แต่ว่าของแม่น้อยของแม่น้อยตี 1516
แม่น 15 16มันเคยออก15แหม
1516อันนี้ของแม่น้อย ฝนตกมืดมือคือกันเด้อค่ะอำเภอห้วยแม่
มีตัวหอยขอนแก่น
ฝนตกมีหกแน่นอนเขา
แม่นบ่
<laughs> ลูกไปร้องเพลงนะดาฝนตกมีหกแน่นอนหกอะไรดา
บ่ หก หกอะไรว่าถามเพิ่น
ไม่รู้มันมาแต่นึกมันมาตามเมื่อวานร้องเพลง
เออ
อื
ฝนตกมีหกแน่นอนเลขอะไรดาไม่รู้มันจะมีหกมันมา
ม
สิบ่16ก็ติ
โอ้ย16นี่ก็เลขดังพี่น้อง
เล็กหน่อยเนาะมันก็ร้องเพลงตามภาษามันเลย
เลขดัง16กับ15 นี่แม่น้อยมักตัวใดค่ะเคยฝันแบบนี้มันออก15มันบ่
อ้าว แม่นออก 15
อืม ออก15แต่สิบ่เน้น15บ่แม่
ก็เลยเน้น15ล่ะ
เน้น15
อันเลขธูปนี่เพิ่นมัก90เด้
มัก0990
แม่น0990เพราะว่าไปเข้ากับอันฝันว่ายายเตี้ยเลาเป็น เลาป่วยเป็นแผลผุพองขึ้นตามเนื้อตามตัวนั้นเลาเกิด 09แหม
อืม อ๋อ
อืม
อ๋ออ๋ออ๋อ เลขธูปเลขปู่พญานาคงวดที่ผ่านมานี่37ออก36 นะสำหรับงวดนี้เป็น109เฮาตัดให้10
ก็เลยมัก อืม
09 19นะคะแม่น้อยว่ามัก09นะคะฝันว่าพี่สาวเพิ่นป่วยเพิ่นเกิดพ.ศ. 09เลขลูกสาวเพิ่นฝันว่าพญานาคมาหาสององค์มาแล้วก็ตายนะคะเพิ่นก็ตี702ฝันว่าน้องชายศูนย์มันตี05แต่ว่าแม่น้อยฝันว่าไปจับของลับของผู้ชายเพิ่นตี1516เคยฝันแบบนี้เลขออก15นะคะในคลิปนี้เพิ่นว่าเพิ่นมัก09กับ15นะคะ พี่สาวเป็นหยังก่อนแม่
เกิด ฝันว่าเลาป่วยป่วยเป็นโรคอะเป็นแผลพุพองตามตัวตามหน้า
แล้วเกิดพ. ศ. 09
แม่นเกิด 09คือพวกเป็นโรคอันดักแด้
อื ม อ
อิหยังล่ะเขาเอิ้นอิหยังเกาะฮึ
ื ม ค่ะ
สะเก็ดเงินสะเก็ดทอง
สะเก็ด
แม่
นั่นล่ะ
เงินไหม
สะเก็ดเงิน
สะเก็ดเงิน
คล้ายๆว่าคันแม่นนั่นค่ะเป็นงูเนาะความเปรียบเทียบเนาะว่าคันคนเป็นงูก็คล้ายๆค่ะเป็นงูก็คล้ายๆจะลอกคราบ
อืม
เนาะ
แม่น
โรคอันนี้เนาะว่าเนาะ
จ้ะ แต่อันนี้มันสิเป็นพุพองนำเดะ
น้ำเหลืองไม่ดี
คล้ายๆคือคนถูกน้ำร้อนลวกจั่งซี้แหม
จ้า
ก็เลยตีใส่อั่นปีเกิดเลานั่นล่ะว่า
เราเกิดพ.ศ. 09
แม่น
ลูกสาวก็ฝันหน่อยๆเนาะเดี๋ยวฝันแล้วบ่ตี
ฝันส่ำนั้น <laughs> ฝันก็บ่ตี
แต่เก่าเพิ่นฝันเป็นโตฝันเกี่ยวรถเกี่ยวหยังก็ออกแม่นบ่ลูกสาวแม่น้อยแต่ว่างวดนี้ฝันเกี่ยวพญานาคสององค์
แม่นแม่น แม่น
พญานาคน้อย
เพิ่นไปหาดีดีฝันเกี่ยวดีคือหยังนี่
กับพญานาคก็สิปู่เนี่ยล่ะปู่ย่าอยู่เรือนแม่เนี่ยล่ะไปหาเพิ่นก็สิว่าลูกหลานเนาะไปหาลูกหาหลาน
แม่นผู้ใดบุ อืม
ตักมาทายเนาะว่าเป็นคิดฮอดนะ
ไป
แม่น
หาไปคุ้มครองประมาณนี้ เป็นทายาทเนาะ บ้านแม่น้อยเพิ่นนับถือปู่พญานาค ไหว้ทุกวันศีลวันศีลใหญ่แม่นบ่แม่
ทุกศีลใหญ่
อืม
ศีลใหญ่ ห้าค่ำเท่านั้นล่ะศีลน้อยบ่ไหว
ค่ะ ช่วงหนูบ่มาสัมภาษณ์กับเขาประจำเนาะเลขธูปเนาะ
มีเขาดูคือหยังนี่
งวดว่างหัน เขาบ่อย
อา
เลขธูปหางเดียวนี่ต้องตัดหน้าตัดหลังเขาแทบทุกงวดแต่ว่างวดผ่านมามันเป็น37 371มั้งเนาะมัน37หยังกับแม่
แม่นต้องตัด อืม
มันได้ออก36แต้มเดียว
บ่แม่น73บ่7 73 หยัง
บ่มันเป็นเลขสามตัวไหม
หรือ73หยังก็จำบ่ได้แล้ว32หรือ34 ประมาณนี้ล่ะ734
จ้า เลขธูป
อืม
ก็ได้ออก36
36อันนี้มาฝันเกี่ยวกับรถนั่นล่ะคืนเลขสิ
นะคะ
ค่ะ
ออกพอดีเลย ก็ไปออก36
อันที่จริงนนทิยามานี่กะว่าจะมาถามเลขธูปเพิ่นมักเลขธูปปู่พญานาคบ่เขางวดหนึ่งกับเขางวดหนึ่งแม่น้อยเพิ่นก็เลยแกมเลขฝันเข้าไปนำนะคะ บางคนอาจจะว่าหลายตัวนะคะหลายตัวกับพิจารณาเอาเองเด้อเฮาทายทำให้เป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่ง
มักตัวใดก็
ของมีผู้ใดรู้
รัฐบาลนะคะ
จับเอาตัวนั้นล่ะ
มันสิออกหยังเนาะแต่เนาะ
ค่ะเลขธูป
แม่น
มักก็จัดไม่มักก็เลื่อนผ่านเบิ่งสถิติ
ก็มี 109 นะคะแต่ว่าส่วนตัวแม่น้อยเพิ่นว่าเลขอยู่ในนี้เพิ่นมัก09กับ15นะคะ เป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ ออกแล้วแล้วจังสิรู้ว่าเลขออกตัวใด บ่มีไผรู้ว่าเลขสิ
อืม
ออกแล้วนั่นฝันแล้วแต่
ออกตัวใดนะคะ
เฮ้ยคันรู้ก็ซื้อเอาโลดแหล้ว
นั่นว่าแล้วว่ามันสิออกตัวนี้พุ่นนี่ผู้ลางคนว่าตอนใดตอนเลขบ่ทันออกคือบ่ว่ามัน
<laughs> เออ เอ
เลขออกแล้วจังรู้แม่นบ่ เลขออกแล้วมันฮอดบางอ้อเลยเด้บัดนี้
อันเลขออกแล้วตีความฝันก็ตีง่ายง่ายเด้
แม
ตีง่าย
เลขอ่อก
นค่ะตีง่าย
แต่ว่าหนูนี่ค่ะหนูฟันหนูเนี่ย
เออ
สิบอกเลยว่า อย่าให้ได้ตีมาบอกเป็นตัวเลขเลยเพราะว่าข่อยเป็นปึกข่อยก็เป็นคนปึกคน่โง่ข่อยว่า
แม น
อ่า
เป็นคนบ่คือโง่ข่อยว่า
ไปขอเลขกับเพื่อนเนาะเพื่อนคนไทยเนาะ ไปขอเลขอยู่ต้นขาม อันบอกลูกหน่อยเด้อลูกเป็นคนโง่เขลาเบาปัญญาถ้าจะให้ลูกต้องให้เป็นตัวนะหลวงพ่อนะหุ่น
อืม
<laughs> เพิ่นเว้าหนูว่า
โอ้ยปึกอีหลีนั่นแหล้ว
ปึก
อืม ตีไปบ่เป็นแล้ว
อ้าวขอบคุณแม่น้อยหลายๆเด้อค่ะที่แบ่งปันงวดนี้ให้
จ้า
FC โชคดีแนวทางของแม่น้อยนะคะ
โอ้ยก็ให้คนถือกันจะเคลียร์แน่เถาะ
ให้เพิ่นเลือกเอานะคะ แมวกับฮักลูกพี่น้องเอ้ยนอนกอดกันที่แรกกอดยิ่งกว่านี้เด้อค่ะ แม่กับลูกว่า
หมู่เดียวกัน
อ๋อเพื่อนกันนึกว่าแม่กับลูก
หมู่เดียวกันเขา มานำกันเป็นเด็กน้อยมานำ
คักนะ
กัน
นอนเก้าอี้
แม่มะม่วงไหมตู้ดกข่อยแต่ปัวสองปัว